แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูสำหรับหน้าร้อนมาฝากเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องแม่บ้านอาหารสุขภาพ แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ เรามีเพจ Facebook ชื่อแม่บ้านอาหารสุขภาพก็ไปกดติดตามได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ไปเตรียมนมพิสทาชิโอกันก่อนนะคะ วันนี้เราใช้อยู่ที่ 2 กล่อง อันนี้หาซื้อได้ตามเซเว่นนะคะ แต่ว่าบางสาขาก็ไม่มีเนาะ ถ้าไม่มีนมพิสทาชิโอเราก็ใช้เป็นนมจืด นมอัลมอนด์แทนก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวลงไป 2/3 ถ้วยตวง ตัวนี้จะช่วยเพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็เพิ่มความหวานอีกเล็กน้อยนะคะ จากนั้นใส่เกลือลงไปประมาณสัก 1/4 ช้อนชา ตามด้วยน้ำเชื่อมหญ้าหวาน 1 ช้อนชา บอกไว้ก่อนนะคะว่าสูตรนี้จะหวานน้อย ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบความหวานที่แบบมากหน่อยก็อาจจะเติมน้ำตาลนะคะ น้ำเชื่อมหรืออื่นๆที่เป็นสารให้ความหวานนะคะ แล้วแต่เราเลยเนาะ ชิมรสดูก่อนก็ได้นะคะ ถ้าหวานยังไม่พอก็เติมได้ จากนั้นให้ใส่ใบเตยลงไป แล้วก็นำไปต้มไฟเบาๆนะคะ อย่าต้มจนแบบเดือดพล่านเนาะ เอาแค่พอร้อนแล้วก็ให้ใบเตยเนี่ยมีกลิ่นหอมออกมาก็พอนะคะ เนี่ยค่ะ ต้มได้ประมาณนี้กลิ่นใบเตยก็เริ่มออกมาแล้ว จากนั้นก็ให้เราปิดเตานะคะ จากนั้นให้นำไปกรองเอาเศษต่างๆออก พักไว้ให้เย็นค่ะ ต่อไปเราก็ไปเตรียมเส้นลอดช่องสิงคโปร์นะคะ วันนี้เราใช้แบบเป็นสำเร็จรูปเนาะ หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วเนาะ ห่อหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะคะ อันนี้ประมาณครึ่งห่อ จำได้ว่าซื้อมาประมาณ 40 บาทนะคะ ก็ได้เยอะพอสมควรเนาะ ให้เรานำไปต้มในน้ำเดือดๆนะคะ ถ้าเส้นมันจับกันเป็นก้อนก็ให้เราคลี่ออกก่อนที่จะเอาลงไปต้มนะคะ ก็ให้เราต้มไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันสุกมันก็จะลอยขึ้นมานะคะ แล้วก็เส้นมันก็จะแบบ อวบๆบวมๆนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นให้เราตักไปน็อกในน้ำเย็นนะคะ เพื่อลดความสุกไม่ให้มันสุกต่อนั่นเองค่ะ สำหรับน้ำเย็นที่เราใช้วันนี้เราใช้น้ำเย็นที่แช่ในตู้เย็นนะคะ หรือว่าใครจะใส่น้ำแข็งลงไปด้วยก็ได้เลย ง่ายนะคะ เสร็จแล้วต่อไปเราก็ไปเตรียมเสิร์ฟเลย อันนี้ใส่น้ำแข็งในแก้วนะคะ จากนั้นก็ตักลอดช่องสิงคโปร์วางลงไปเลย ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ เสียดายอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้หาซื้อขนุนที่แบบสุกเหลืองๆอะนะคะ ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าได้มาทานคู่กันนี่จะยิ่งหอมแล้วก็หวานอร่อยขึ้นไปอีกเนาะ เสร็จแล้วก็ให้เรานะคะ ตักน้ำนมที่เราต้มไว้นะคะ เติมลงไปเลย ปริมาณตามชอบเลยนะคะ มากน้อยแล้วแต่เลย ก็เป็นขนมที่ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็สูตรนี้เราก็ปรับให้มันเฮลตี้มากขึ้นนะคะ ไม่ได้ใช้กะทิเนาะ ก่อนทานนะคะ ก็คนสักเล็กน้อย ถ้ารู้สึกว่ามันจืดนะคะ ก็เติมน้ำเชื่อมได้นะคะ อันนี้มันก็จะแบบจืดลงไปอีกนิดหน่อย เพราะว่าเราใส่น้ำแข็งนั่นเอง ก็ลองไปทำดูนะคะ ช่วงนี้ใครว่างๆอยู่บ้านนะคะ ก็เป็นวิธีการประหยัดได้เหมือนกันนะ เพราะห่อหนึ่งสำหรับลอดช่องสิงคโปร์สำเร็จรูป ก็ทำได้หลายรอบนะคะ ถ้าทานคน2คนนี้ทำได้แบบกินได้หลายวันเลยนะคะ วิธีเก็บนะคะ ให้เราเทน้ำนมกับลอดช่องสิงคโปร์เนี่ยใส่กันแบบนี้เนาะ กันว่าเส้นมันจะได้ไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ ถ้าแยกแช่เนาะ แล้วเวลาทานเราก็ไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ เพราะว่าแช่ตู้เย็นไว้แล้วมันก็จะเย็นแล้วก็มันก็จะมีความอร่อยนะคะ คือถ้าใส่น้ำแข็งมันก็จะลดความหวานลงไปอีกทำให้จืดเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ